เฮ้ย พี่ ผมเจอใครไม่รู้นะ พี่ๆนะครับพี่ๆ
พอดีว่าช่วงที่ข้าพัก เหมือนมันจะมีใครบุกเข้ามาอยู่ ข้า
ไหมครับ
ใช่แล้ว
อ๋อคือผมเนี่ยได้อธิษฐานไว้ครับท่าน
ถ้าเรามีวาสนาต่อกัน เราจะได้พบกันเองแน่นอนไอ้หนุ่ม
ครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะครับ ผม Tew พาลุยป่านะครับพี่ๆก็ กราบสวัสดีพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับ ก็หลังจากที่ผมเนี่ยไม่ได้ ทำคลิปหรือว่าไม่ได้ถ่ายคลิปให้พี่ๆเนี่ยได้ชมกันเนี่ย ก็เป็นเพราะว่าผมเนี่ยเกิดแบบว่าไม่สบายนะหลังจากที่ผมเนี่ยได้ไปนำผ้าถุงเนี่ย กลับคืนมาจากไอ้ผีปอบนะซึ่งมันเนี่ยกำลังทำพิธีกันอยู่นะครับผมได้กลับคืนมาแล้วนะแต่ผมเนี่ยรู้สึกแบบว่าหลังจากวันนั้นที่ผมกลับมาเนี่ยผมก็เป็นไข้ยาวเลยนะครับ ประมาณหนึ่งอาทิตย์ได้เลยนะครับพี่ๆแล้วก็มือผมเนี่ย มัน เป็นอะไรไม่รู้นะขึ้นดำๆแบบนี้นะมันลบยังไงก็ลบไม่ออกนะครับ นี่นะพี่ๆเดี๋ยวผมให้ดูนะ แบบผมพยายามให้มันออกแล้วแต่มันไม่ออกนะ นี่นะครับเป็นสองข้างเลยนะพี่ๆเป็นแบบนี้ครับ ก็ถ้าพี่ๆท่านใดที่รู้เนี่ยก็ช่วยบอกผมด้วยนะครับ นี่นะขนาดเปื้อนเหงื่อแล้วนะครับผมจะถูให้ดูเลยนะ ไม่ออกนะครับ นี่นะ ไม่รู้ว่าเกิดจาก อะไรนะครับพี่ๆก็ ผมเนี่ยวันนี้ก็จะเดินทางไปตามหาวิหารเช่นเดิมนะ ก็ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่าแต่ผมเนี่ยได้ผ่านทางที่ไอ้ผีปอบ ตัวนั้นเนี่ยมันอยู่แล้วนะแต่ผมเนี่ยไม่เจอมันนะครับไม่รู้ว่ามันเนี่ยยังอยู่หรือว่า อยู่ที่อื่นหรือว่ายังอยู่ตรงนั้นหรือเปล่าแต่ผมเนี่ยไม่เจอมันนะ ไม่รู้ว่า มันกำลังคิดจะทำอะไรอยู่นะครับก็วันนี้ผมก็จะเดินหาวิหารที่เพื่อนเล็กเนี่ยได้เจอนะครับเพื่อนเล็กบอกว่าเป็นวิหาร ศักดิ์สิทธิ์นะ ที่อยู่ในเมืองลับแลนะไม่รู้ว่า ผมเนี่ยจะเจอเหมือนเพื่อนเล็กหรือเปล่านะครับ หรือว่าจะมีบุญวาสนาพอไหมนะที่จะได้เจอวิหาร แห่งนั้นนะครับ โอเคครับพี่ๆเดี๋ยวเริ่มเดินทางกันเลยดีกว่านะ โอเคครับก็ก่อนไปรับชมคลิปก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามเนี่ยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ก็ผมก็เริ่มหายดีแล้วก็จะเริ่มมาถ่ายคลิปให้พี่ๆได้รับชมกันอีกต่อไปนะครับ โอเคครับพี่ๆลุยกันเลยดีกว่าครับ ครับพี่ๆก็ตอนนี้เนี่ยผมเนี่ยก็ จะเดินทางขึ้นมายังบนภูเขาแล้วนะครับ เพื่อนเล็กบอกว่า วิหารเนี่ยอยู่บนเขานะ ไม่รู้ว่าผมเนี่ยจะเจอหรือเปล่านะครับก็ฝากพี่ๆเนี่ยเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ย ได้เจอกับวิหารแห่งนั้นด้วยนะ ขอให้ทุกคนเนี่ยร่วมอธิษฐานกันนะครับ ว่าให้ผมเนี่ยได้เจอวิหารแล้วก็ได้ถ่ายพี่ๆเนี่ยได้ รับชมกันนะครับ เจอกิ้งก่าด้วยนะพี่ ไม่รู้ว่าผมเนี่ยจะเจอหรือเปล่าซึ่ง ป่าตรงนี้เนี่ย น่าจะมีแค่พวก เพื่อนเล็กนะ ที่แบบว่า มา วิหารแห่งนี้นะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะ เดินทางขึ้นไปตามที่ เพื่อนเล็กเนี่ยได้บอกผมไว้นะครับ ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่านะ พี่ ก็ เดี๋ยวนะ ผมต้องหาทางไปก่อนนะผมจะขอนึกทางก่อนนะครับ ว่าวิหารตรงนั้นเนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะ เริ่มเจอป่าเขียวๆแล้วนะพี่ๆ เริ่มเจอป่าเขียวแล้วนะ นี่นะครับ ยิ่งเข้ามาก็ยิ่งเจอความ เขียวมากขึ้นนะพี่ๆ ไม่รู้ว่าผมเนี่ย จะเจอหรือเปล่านะผมก็ ขอให้ผมเนี่ยได้เจอกับ วิหารแห่งนั้นด้วยนะครับพี่ๆไม่รู้ว่าเป็นดอกอะไรนะมีหมดมาตอมด้วย ซึ่งเป็นเล็กบอกไว้ว่า มันเป็นวิหารศักดิ์สิทธิ์นะที่ คนชาวเมืองลับแลเนี่ย จะมากราบไหว้นะครับพี่ๆ ผมเดินขึ้นมาเนี่ย เหนื่อยมากเลยนะ ก็ ขอให้ได้เจอแล้วกันนะ จะได้ถ่ายพี่ๆ เอฟ ซี เนี่ย รับชมกันด้วยนะครับ โอ้ ที่ตรงนี้เนี่ย เหมือนจะมีแต่ ต้นไผ่เลยนะครับพี่ๆ ผมขึ้นมายังบนเขาแล้วนะ แต่เหมือนจะมีแต่ต้นไผ่นะ ก็ ไปกันต่อพี่ๆ จะ เดี๋ยวเราเนี่ยต้องเดินทางขึ้นไป ทางนั้นนะพี่ๆ ก็เดี๋ยว ขึ้นไปกันเลยดีกว่าครับทุกคน ผมเดินทางมาเนี่ยตั้งแต่เช้าแล้วนะแต่ผมเนี่ยคือไม่ได้ ถ่ายคลิปให้พี่ๆดูตอนที่ผ่านทาง ที่ เจอไอ้ผีปอบตนนั้นนะ เดี๋ยวขึ้นไปทางนี้กันเลยดีกว่า ก็ พี่ๆก็ อย่าลืม รับชมคลิปผม ให้เยอะๆนะครับก็ฝากพี่ๆทุกคนช่วยกดติดตาม กด subscribe ให้ผมด้วยนะ ผมก็จะได้มีกำลังใจเนี่ยถ่ายคลิป ให้มากยิ่งขึ้นนะ ขอให้ เราเนี่ยได้เจอกับ วิหารแห่งนั้นด้วยนะครับ ครับพี่ๆผมว่าเนี่ย ผมเนี่ยจะ นั่งอธิษฐาน ดีกว่านะ เผื่อว่าคำอธิษฐานเราเนี่ยจะ ทำให้เราเนี่ย เหมือนโดนบันดาลให้เราเนี่ยได้เจอวิหารแห่งนั้นนะครับ ก็เดี๋ยว ผมจะตั้งกล้องไว้ตรงนี้นะแล้วก็ผมก็จะนั่งอธิษฐานนะครับ ครับพี่ๆก็ผมเนี่ยก็ได้ อธิษฐานไปแล้วนะครับ ซึ่ง ผมเนี่ยก็ขอให้ผมเนี่ยได้เจอวิหารแห่งนั้นนะ ขอให้คำอธิษฐานผมเนี่ยดลบันดาลให้เจอวิหารแห่งนั้นด้วยนะครับ เดี๋ยวเดินทางกันไปต่อนะ ต้องลงเขาฝั่งนี้นะครับ โอ้ โอเคครับพี่ๆเดี๋ยว ผมเนี่ยขอเดิน ทางหาก่อนนะครับ ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่านะก็ถ้าเจออะไรเนี่ยผมจะรีบถ่ายพี่ๆเนี่ย ได้รับชมกันเลยนะหรือว่าถ้าผมเจอวี่แววแล้วเนี่ยผมก็จะถ่ายให้พี่ๆเนี่ย ได้ดูกันนะครับ ครับพี่ๆ เอฟ ซี ตอนนี้ผมเนี่ยก็ได้มาเจอ ต้นไม้ต้นหนึ่งนะครับ ต้นใหญ่มากพี่ๆ เหมือนถูก หักหรือเปล่านะ มันน่าจะหักนะครับพี่ๆยาวไปถึงนู่นเลยนะ ก็ ไม่รู้ว่าเป็นต้นอะไรนะ โอเคครับพี่ๆเดี๋ยว ผมเนี่ยจะเดินทางไปต่อนะ ไม่รู้ว่า วันนี้เนี่ยผมจะเจอหรือเปล่าถ้าผมไม่เจอเนี่ยผมก็จะ เตรียมตัวเดินทางกลับดีกว่านะครับเพราะว่า ผมเนี่ยไม่อยากอยู่ในป่าเนี่ยนานนะไม่อยากขึ้นเขา แบบนานเกินนะกลัวทุกคนเนี่ยจะเป็นห่วงผมนะครับ ผมก็จะ เดินไปทางนี้ต่อนะพี่ๆ เฮ้ย โอ้ยคน ตรงนี้เนี่ยมีแต่หินนะ เฮ้ย เฮ้ย พี่ ผมเจอใครไม่รู้นะ พี่ๆเห็นเหมือนผมหรือเปล่านะ อยู่ตรงนู้นนะพี่ๆเห็นไหมครับ เป็นใครไม่รู้นะ ไม่รู้ว่าผมเนี่ยจะกล้าทักหรือเปล่า ผมว่าเอายังไงดีครับทุกคน นี่ก็ ผมเนี่ย เหนื่อยมากๆเลยนะพี่ๆดูเหงื่อแตกนะผมเดินมาเนี่ย แบบสักพักหนึ่งแล้วนะ แบบเหงื่อแตกซกไปหมดเลยนะครับ พี่ดูนะ ใครก็ไม่รู้นะครับ ผมเนี่ยก็ไม่กล้าที่จะ ทักด้วยนะ ไม่รู้ว่าเป็นใครนะครับ โอเคพี่ๆเดี๋ยว ผมเนี่ยจะ ทัก ท่านดีกว่านะผมก็ต้องเรียกท่านไว้ก่อนนะเพราะว่าอยู่ในป่าอย่างเนี้ย เราเนี่ยไม่สามารถที่จะรับรู้ตัวตนเขาได้เลยนะครับว่าเขาเนี่ยเป็นใครนะ ผมจะไม่เข้าไปใกล้นะท่านครับ
ว่าไง
สวัสดีครับท่าน
เอ็งมาทำอะไรที่นี่
อ๋อคือผมกำลังตามหาวิหารศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่งอะครับ
ตามหาวิหารงั้นเหรอ
ใช่ครับ
เอ็งรู้เปล่า ว่าวิหารนั่นน่ะ ไม่อนุญาตให้คนนอกเข้า
เฮ้ยพี่ๆคือท่านบอกว่าไม่อนุญาตให้คนนอกเข้านะ อ๋อครับผมแค่อยากเห็นเฉยๆครับท่าน
งั้นเหรอ
ใช่ครับ
งั้นเดี๋ยวข้าพาเองไป
อ๋อว่าแต่ท่านเนี่ยชื่ออะไรครับ
ข้าชื่อทองสุขวิหารปโล
ท่านชื่อทองสุขวิหารปโลนะพี่ อ๋อ แล้วท่านมาอยู่ที่นี่ทำไมครับ
ข้าเป็นคนเฝ้าสถานที่นี้แหละ
เดี๋ยวผมเข้าไปใกล้ๆนะไม่รู้ว่าพี่ๆจะได้ยินเสียงกันหรือเปล่านะ ท่านจะไม่ทำร้ายผมใช่ไหมครับ
โอ้คนแบบเองอะข้าเจอเยอะแล้ว เมื่อก่อนน่ะ มาเป็นว่าเล่นเลย
อ๋อ ผมว่าน่าจะเป็นพวก เพื่อนเล็กแน่ๆเลยนะครับ ที่มาหาวิหารนะพี่ๆ แล้ว ท่านจะพาผมไปเหรอครับ
ข้าพาเองไปดูได้ แต่เข้าไปไม่ได้หรอก
อ๋อพา เข้าไปได้แต่ พาเข้าไปดูได้แต่เข้าไปไม่ได้ใช่ไหมครับ
ข้าจะให้เองดูแบบห่างๆ
อ๋อจะให้ดูแบบห่างๆใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว
ครับผมขอ แบบว่าเป็นบุญตาสักครั้งหนึ่งก็ได้นะที่ได้เจอกับ วิหารศักดิ์สิทธิ์นะท่าน ผม ครับท่าน คือผมเนี่ยอยากเห็นให้เป็นบุญตาสักครั้งหนึ่งอะครับ แล้วก็ผมก็จะได้ถ่ายพี่ๆ เอฟ ซี เนี่ยได้ดูด้วยครับ
ได้เลย งั้นเองตามข้ามา
ได้ใช่ไหมครับท่าน
ได้
โอเคคือผมเนี่ยมาเจอคนเฝ้าประตูนะ เฝ้าประตูเมืองหรือเปล่านะ ผมก็ไม่แน่ใจนะครับพี่ๆ
พอดีว่าช่วงที่ข้าพัก เหมือนมันจะมีใครบุกเข้ามาอยู่ ข้าก็เลยต้องออกมา เฝ้าแบบ
อ๋อท่านเลยต้องออกมาเฝ้าใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว
ครับทุกคนผมอยากจะเดินตามท่านไปนะ
ข้าก็รู้สึกสัมผัสได้ถึงใคร ข้าก็เลยออกมานี่แหละ
อ๋อคือท่านรับรู้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว
อ๋อคือผมเนี่ยได้อธิษฐานไว้ครับท่านคือขอให้ได้เจอวิหารแห่งนี้ครับ
นั่นเลย
คนเนี่ยเราเนี่ยตามกันไปเลยนะ ทางนี้มันคุ้นๆยังไงก็ไม่รู้นะ
ยังไงเองเห็นหรือเปล่า
ตรงไหนครับท่าน
นั่นคือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ที่พวกข้านั้นกราบไหว้บูชามาเป็นยาวนาน
หุย ทุกคนในที่สุดผมก็ได้เจอวิหารนะ โดยมีท่าน
เองต้องจำเอาไว้ ว่าจะแอบเข้าไปเด็ดขาด
เอาไว้อยากเข้าไปใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว
อ๋อ
ข้างในนั้นน่ะ มีหมาอยู่สองตัว มันดุร้ายมาก
อ๋อมีหมาอยู่สองตัวใช่ไหมครับ
ใช่แล้วถ้ามีคนนอกเข้าไปเมื่อไหร่มันจะโจมตีทันที
อ๋อ ได้ครับท่านผมเนี่ยจะแค่ขอดูห่างๆพอครับ จะไม่เข้าไป ก้าวก่ายหรือว่าไปยุ่งเกี่ยวกับข้างในเลยครับท่าน
ข้านะ
เฮ้ยทุกคนสวยมาก
สัมผัสได้ว่าเองเป็นคนดีข้าก็เลยนำทางมา
อ๋อ ครับท่านผมขอบคุณท่านมากๆเลยนะครับ ก็ถ้าผมไม่ได้ท่านเนี่ยผมอาจจะไม่ได้เจอวิหารแห่งนี้ก็ได้นะ แล้ว ท่านเป็นคนเมืองลับแลใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว
อ๋อพี่คือท่านเป็นคนในเมืองลับแลนะ เหมือนเป็นแบบ คนเฝ้าประตูเมืองหรือเปล่านะ หรือว่าผมเนี่ยหลุดเข้ามาอยู่ใน เมืองลับแลแล้วทุกคน ผมเนี่ยได้เข้ามาในเมืองลับแลยังครับท่าน ตอนนี้
ตอนนี้เนี่ยเองอยู่ในเมืองลับแลแล้ว
อ๋อผมอยู่ในเมืองลับแลแล้วใช่ไหมครับ
นี่แหละคือป่าลับแล แต่ว่าเองไม่รู้หรอกว่าประตูมันอยู่ตรงไหน
อ๋อนี่เป็น อ๋อครับ
สถานเนี่ยมันเป็นสถานที่พิเศษ มีแต่คนที่ใจบริสุทธิ์ที่จะหลุดเข้ามาได้
อ๋อ ครับท่านก็ ผมว่าเนี่ย ผมเนี่ยมาหารอบที่แล้วผมเนี่ย ดันไปเจอ ปอบก่อนครับท่าน
ปอบงั้นเหรอ
ใช่ครับ ท่านพอจะรู้ไหมครับว่ามันเนี่ยเป็นใคร
ข้าก็เคยได้ยินมาอยู่ เหมือนว่ามันจะโดนของ หรือว่า ของตีกลับเข้าตัวมันเองหรือเปล่าข้าก็ไม่แน่ใจ เพราะข้า
อ๋อ
เป็นแค่คนเฝ้าประตูไม่ได้รู้เรื่องอะไรมากหรอก
อ๋อครับท่าน อืม ผมเนี่ย แบบว่า อยากเจอ มาสักพักหนึ่งแล้วครับท่านแต่ว่าผมเนี่ยไปเจอไอ้ปอบผมก็น่าจะโดนมัน ทำของใส่แน่ๆเลยครับท่าน ท่านพอจะช่วยได้หรือเปล่าครับ
ข้าไม่สามารถช่วยเจ้าได้หรอก แต่ข้าพอรู้จักคนที่ช่วยเจ้าได้อยู่
อ๋อ เป็นใครครับท่าน
เขา ชื่อว่า
ชื่อ
ข้าไม่เอ่ยนามดีกว่า
อ๋อ
แต่ เพื่อนของเองน่าจะรู้จัก เป็นหัวหน้าหมู่บ้านเมืองลับแลแห่งหนึ่ง
อ๋อ เพื่อนผมน่าจะรู้ใช่ไหมครับว่าเป็นใครครับ
ใช่แล้ว
อ๋อ เดี๋ยว คนเดี๋ยวผมจะให้พี่ๆเนี่ยดูวิหารกันก่อนนะ วิหารเนี่ยสวยมากเลยนะครับ เหลืองทองอร่ามเลยนะ แสงแดดเนี่ยส่องแบบว่าสวยงามมากๆเลยนะครับ พี่ดูนี่ โอ้โห เป็นบุญตามากๆเลยนะครับ ที่เราเนี่ยได้เจอวิหารแห่งนี้นะ ก็ไม่คิดว่าจะมาเจอวิหารแห่งนี้ได้นะ จนมาเจอท่าน ทองสุขใช่ไหมครับท่าน ท่านชื่อทองสุขใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว เรียกข้าทองสุขก็พอ
อ๋อ ได้มา ได้มาเจอท่านทองสุขนะครับ โห ผมเนี่ย ปลื้มใจมากๆเลยนะครับ ที่ได้เจอวิหารแห่งนี้ ไม่รู้จะอธิบายคำไหนเลยนะครับ พี่ดูนะ เหลืองทอง อร่ามมากๆเลยนะครับ สวยงามมากๆเลย โอเคครับท่าน เดี๋ยว ผมเนี่ยจะ ขอ เดินทางเนี่ยกลับก่อนนะครับ ไม่รู้ว่า ผมเนี่ยต้องใช้เวลาเดินทางอีกสักพักหนึ่งเลย หนึ่งเลยนะครับท่าน ครับท่าน เดี๋ยวผมเนี่ยขอเดินทางกลับก่อนนะ
เดินทางดีๆไอ้หนุ่ม
ครับ
ระหว่างทางมันมีสิ่งชั่วร้ายมากมายในป่าแห่งนี้
ครับท่านผมจะ ดูแลตัวเองแล้วก็เดินทางให้กลับถึงบ้านนะครับ ผมขอบคุณท่านมากๆเลยนะครับ ที่ นำทางให้ผมเนี่ยมาเจอกับวิหารแห่งนี้นะ ถ้าผมไม่ได้ท่านเนี่ยคือ ผมเนี่ยอาจจะไม่ได้เจอแล้วก็เดินทางกลับลงไปแล้วก็ได้นะ โห วิหารสวยมากๆเลยนะครับพี่ๆ เหลืองทองอารามเลยนะ
ถ้างั้นก็ขอให้เองเดินทางปลอดภัย ขอให้โชคดี ข้าส่งเองแค่นี้แหละ
ครับท่าน ครับ ขอบคุณท่านมากๆเลยนะครับ
ข้าก็มีหน้าที่ที่ต้องไปทำอีก
ครับท่าน
เหมือนข้าจะสัมผัสได้ถึงอะไรที่มันอันตรายเข้ามา
อ๋อ เดี๋ยวผมเนี่ยรีบเดินทางกลับแล้วก็ไว้วันหลังเนี่ยผมจะมาหาท่านใหม่นะครับ
ถ้าเรามีวาสนาต่อกัน เราจะได้พบกันเองแน่นอนไอ้หนุ่ม
ครับ ผม เฮ้ย คนท่านไปแล้วนะ ไม่รู้ว่าท่านจะ น่าจะกลับไปเฝ้าประตูเมืองหรือเปล่านะครับผมก็ไม่แน่ใจนะพี่ๆแล้วก็เราเนี่ยก็ได้เจอแล้วนะพี่ๆเจอเหมือนผมหรือเปล่านะครับ ที่เป็น วิหารนะพี่ๆดูนะ วิหารเลยนะครับ สวยงามมากๆเลยนะพี่ๆ โอเคครับพี่ๆเดี๋ยวผมเนี่ยขออนุญาตเดินทางกลับก่อนนะ ก็คลิปนี้เอาเป็นว่า เราเนี่ยได้ตามหาวิหารเนี่ยที่เราเนี่ยตามหาเนี่ย มา ได้สำเร็จแล้วนะครับเราได้เจอวิหารแห่งนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็พี่ๆท่านใดที่ยังอยากเห็นนะนี่นะเป็นวิหารนะครับ ก็ไว้วันหลังเนี่ยผมเนี่ยไม่ได้ติด ข้าวของอะไรมาเลยนะครับก็ไว้วันหลังผมขึ้นมาเนี่ยผมจะแบบว่านำของกินหรือว่าพวกน้ำหรือว่าผลไม้เนี่ย เอามาให้ท่านทองสุขด้วยนะไม่รู้ว่าจะเจอท่านอีกหรือเปล่านะเพราะว่าท่านบอกว่าถ้าเราวาสนาตรงกันเนี่ยเราเนี่ยสามารถพบกันได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคครับพี่ๆก็คลิปนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้นะครับก็สำหรับพี่ๆท่านใดที่ชอบคลิปนี้ก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามเนี่ยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเพื่อได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับโอเคครับผมขอเดินทาง กลับลงไปข้างล่างก่อนนะครับพี่ๆไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ